เปรียบเทียบสถิติก่อนชกศึกวันลุมพินีครับวันลุมพินี60 คู่นี้ชกกันพิกัด 132 ปอนด์เป็นคู่เอกของรายการสุริยะเล็กพอยันยิ่งเตี้ยกว่าครับสูง 160 เจอกับทางฤทธิเดชสสมหมายสูง 175 ครับสุริยะเล็กเป็นคนมหาสารคามนะครับส่วนฤทธิเดชก็เป็นคนจากราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับอายุก็ห่างกันไม่มากเนาะสุริยะเล็ก 27 ปีครับส่วนฤทธิเดชอายุ 26 ปี ส่วนฟอร์มหลังนะครับไปดูทางฝั่งของสุริยะเล็กพอยันยิ่งก่อนสุริยะเล็กก็มีแพ้ป้อมเพชร PK ในศึกวันลุมพินี54ครับก็เมื่อไม่นานมาแล้วก่อนหน้านั้นก็มีชนะน็อกยอดกฤษดาสอสมหมายที่ศึกวันลุมพินี46 ชนะน็อกต้มยำกุ้งภูมิใจไทยครับแล้วก็ถ้าแพ้คะแนนจะเป็นแพ้แบ็คแพนเทอร์เนาะแต่ว่านั่นก็เป็นไฟท์ที่ 4 แล้วส่วนทางฤทธิเดชครับฤทธิเดชก็มีชนะน็อกต้มยำกุ้งภูมิใจไทยมาในวันลุมพินี 55 ก่อนหน้านั้นแพ้น็อกป้อมเพชร PK ในวันลุมพินี 44 ก็มีชนะน็อกเทพทักษิณสสอนสิงห์ครับวันลุมพินี 37 แต่ว่าไฟแรกเปิดตัวมาชนะน็อกบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับในศึกวันลุมพินี 19 ครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่นำมาฝากกันแฟนมวยชอบใครครับหลักเหลี่ยมฝีมือจัดจ้านวงนอกใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของพละกำลังถ้าเบียดไปอาจจะดูทางสุริยะเล็กมีเรื่องของหมัดหนักกว่าอะไรอย่างนี้ไหมนะครับก็ต้องไปรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบสไตล์ฝีมือจัดจ้านได้เปรียบรูปร่างก็ต้องไปฤทธิเดชนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบหมัดหนักแล้วก็เชียร์ได้ตลอดนะครับไม่เคยทำให้คนเชียร์ผิดหวังก็ต้องอยู่ที่สุริยะเล็กครับสู้ไม่ถอยครับคู่ต่อมา 130 ปอนด์ครับมาเจอกันก็น่าดูน่าชมครับโฟกัสบอกอยากจะมาสู้ในรายการวันแล้วก็ได้มาแล้วเจอกับคัมแบ็กครับคัมแบ็กสูงกว่าครับสูง 175 รูปร่างชกโอเคเลยนะครับคู่นี้น่าจะได้ลุ้นแหละคัมแบ็กเนี่ยเป็นคนจากนครราชสีมาครับส่วนโฟกัสตอนนี้พำนักอยู่ที่เชียงใหม่นะจริงๆน้องเองก็เป็นคนเดิมทีเป็นขอนแก่นนะครับอยู่ขอนแก่นแต่ว่าย้ายภูมิลำเนาไปที่เชียงใหม่สถิติฟอร์มหลังโฟกัสแพ้เดโช2ไฟต์นะครับถ้าชนะก็มีชนะน็อกช่างทองเอ็มยูเดนไปส่วนคัมแบ็กถือว่าฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับตั้งแต่เสมอคมเพชรแล้วนะครับต่อยใน RWS ก็ชนะน็อกจาวัดและก็มีเตะก้านคอชายล่านะครับแล้วก็ชนะน็อกมาด้วยถือว่าเป็นคนที่ฟอร์มฮอตฟอร์มดีขึ้นมานะครับหลายคนมองว่าเฮ้ยแบบนี้อาจจะเข้าทางคัมแบ็กหรือเปล่าเป็นการที่สไตล์มวยแบบแข็งแกร่งแข็งแรงมีลูกหนักนะครับส่วนโฟกัสเองอาวุธหลากหลายใช้ความเร็วนะครับแต่ว่าอาวุธยังดูอาจจะไม่หนักหรือเปล่านะเพราะไฟล่าสุดเจอเดโชแบบเล่นลูกวงในนะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นการแก้ไขมาแฟนมวยชอบใครก็บอกกันนะครับใต้คลิปนี้เลยคู่ต่อมาครับขุนพลน้อยเจอกับ2ฝั่งโขงที่พิกัด136 ปอนด์อายุห่างกัน10 ปีนะครับขุนพลน้อยอายุ 31 2ฝั่งโขงอายุ 21 ปีครับก็ถือว่าอาจจะฟอร์มไม่ได้ดีมากสำหรับทาง2ฝั่งโขงครับแพ้เพชรสิริชัยแพ้น็อกสุริยาเล็กถ้าชนะก็ชนะเด่นพยัคฆ์ครับส่วนขุนพลน้อยก็ชนะน็อกอามีนนะครับมีชนะน็อกลำน้ำโขงถ้าแพ้ก็แพ้พึ่งหลวงก็ต้องบอกว่าแพ้มวยที่แรงดีนะครับแล้วก็มีสไตล์ที่หลากหลายนะครับก็จะแพ้มวยอาวุธหลากหลายอย่างพึ่งหลวงแต่ว่าถ้าจะมาแบบทื่อๆอย่างลำน้ำโขงอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเขาก็เอาอยู่นะเพราะว่าหลักเหลี่ยมฝีมือชั้นเชิงเขาก็ยังมีอยู่นะครับถ้าพูดถึงหลักเหลี่ยมผมมองว่าคู่นี้หลักเหลี่ยมของทางขุนพลน้อยได้เปรียบนะครับในเรื่องของประสบการณ์ความเก๋ากระดูกมวยส่วน2ฝั่งโขงถ้าสดจริงๆก็ต้องเดินบทรุ่นพี่ให้ได้แหละครับคู่นี้ผมมองว่าขุนพลน้อยยังดูได้เปรียบอยู่นะครับคู่ต่อมาก็ถือว่าเป็นคู่รองๆแล้วนะครับก้าวไกลช.5 พยัคฆ์ครับเจอกับทางสุวัสดิ์เล็กทีเด็ด99ที่เข้ามาเปิดตัว ในรายการวันลุมพินีครับสถิติก็ของก้าวไกลเนี่ยแพ้น็อกชลวันแพ้คะแนนจอมใจชนะน็อกพันมงคลนะครับก็จะเห็นชัดเจนว่าถ้าไม่บวกกับเขาหรือว่าถ้าแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วอยู่วงนอกได้แบบจอมใจนะครับมีหลักเหลี่ยมความคมดีกว่าก็น่าจะกินแต้มได้แต่ว่าถ้าหากเขาแพ้นะครับก็แพ้กับชาละวันแบบน็อกเลยจริงๆเขาก็เหมือนกับสู้กับชาละวันได้สูสีนะครับแล้วก็ถ้าชนะก็ชนะน็อกพันมงคลนี่คือฟอร์มของก้าวไกลช.5 พยัคฆ์ส่วนสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99ครับใครที่ติดตามในรายการศึกเพชรยินดีก็อาจจะเห็นสุวัฒน์เล็กบ้างนะครับตอนนี้สุวัฒน์เล็กมาชกมวย3ยกแล้วครับก่อนนั้นก็มวย5ยกตลอดนะครับฟอร์มเนี่ย3ไฟหลังเจอแต่กับตัวเดิมเลยเพชรขวัญชัยครับก็ชนะมา2ครั้งแล้วก็แพ้คะแนนไป1ครั้งครับนี่คือฟอร์มหลังของเขาส่วนสูงอยู่ที่165สำหรับสุวัฒน์เล็กก้าวไกลก็160ครับอายุห่างกันไม่มากครับก้าวไกล25สุวัฒน์เล็กอายุ23ครับก็ถือว่าเข่าในเหนียวหนึบอยู่นะสำหรับสุวัฒน์เล็กครับถ้าใครเคยดูในศึกพกมวยวันศุกร์ช่วงที่2นี่ก็จะเห็นฟอร์มอยู่บ้างครับคู่ต่อมาครับมวยไทยรุ่นอะตอมเวทยอดนำชัยแฟร์เทคเจอมเหสวนเอกเมืองนนท์ครับคู่นี้ก็ส่วนสูงเท่ากันนะครับที่165ส่วนอายุนี้ยอดนำชัยอายุ19มเหสวนอายุ23มเหสวนไฟล่าสุดชนะ TKO เพชรแฟร์เทคในศึกวันลุมพินี53เขาก็เลยจัดยอดนำชัยแฟร์เทคครับเอามาแก้มือให้กับค่ายมวยแฟร์เทคเหมือนกันนะครับยอดนำชัยไฟล่าสุดชนะน็อกโชคดีแม็กจันดีมาในศึกวันลุมพินี49ครับก่อนนั้นก็มีชนะน็อกซัมปางามปะมุกวันลุมพินี41ครับมีชนะ TKO ฉลามขาวจิตเมืองนนท์วันลุมพินี33ก็ฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับประเภทนี้ก็ต้องเจอเก๋าหน่อยแหละนะครับสดเจอเก๋าครับมเหสวนนี่ผมว่าออกทรงความเก๋าใช้ได้นะครับหลักเหลี่ยมเอาตัวรอดถือว่าโอเคเลยนะครับอย่างไฟที่เขาเจอกับเพชรแฟร์เทคที่ดูว่าจะได้เปรียบรูปร่างนะครับก็เอาตัวรอดมาได้นะครับส่วนยอดนำชัยเองฟอร์มสดครับก็ต้องมาลองดูกันส่วนสูง165เท่ากันนะครับคู่นี้คู่ต่อมาเป็น catchweight 113ครับแสงศักดาบอยท่าฉางเจอกับทางเดชภูผาโชติบางแสนเดชภูผาก็มาแพ้ขุนศึกสอเดชพันธ์ไว้ในวันลุมพินี40ส่วนแสงศักดาก็ชกมวย5ยกมานะครับต้นปีนึงเหมือนจะชกมาไฟหนึ่งก็แพ้น็อกปานดำส่วนน้ำทานคีรีแต่ว่าถ้าปลายปีที่แล้วนะครับสักเดือน9เดือน12นะก็ชนะน็อกยุทธภูมิสอสุขมายิมชนะน็อกยอดขุนทัพดาบส่งทางหลวงครับฟอร์มแบบนี้ก็ได้ลุ้นไหมนะครับก็ต้องมาติดตามมาดูอายุ18ปีครับแสงศักดาเข้ามาเปิดตัวในรายการวันลุมพินีจะเป็นอย่างไรครับสูงกว่านะสูง160นะครับส่วนเดชภูผาสูง158ครับก็รักใครชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับนี่คือสถิติก่อนชกที่หามาฝากกันครับคู่ต่อมาคู่เอกภาคอินเตอร์ครับพิกัด140ปอนด์ส่วนสูงเท่ากันที่175เสือคิมอายุ28ครับคู่ชกก็อายุ23ปีครับคู่นี้แฟนมวยครับคนหนึ่งก็ฟอร์มสดแล้วก็หลายคนก็สบประมาทไปทางเสือคิมพอสมควรว่าร่างกายไม่ค่อยดีแล้วหรือเปล่านะจะกลับมาได้ไหม2ฟอร์มหลังแกก็มีแพ้2ชนะ1นะครับตรงนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันครับเสือคิมเจอกับเดนิสครับเดนิสเนี่ยล่าสุดแกชนะน็อกบัวเขียวแบบเร็วมากๆนะครับตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เห็นฟอร์มระยะยาวเราเห็นเฉพาะเกมเร็วๆของเดนิสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ถ้าเสือคิมพ้นยกแรกไปนะครับไม่ได้โดนน็อกหรือว่าไม่ชนะน็อกก็จะได้เห็นเกมยาวของเดนิสจะได้ดูฟอร์มของเขาบ้าง แต่หลักเหลี่ยมฝีมือประสบการณ์อยู่ที่เราทั้งหมดทั้งมวลครับอยู่ที่พละกำลังร่างกายแล้วนะครับเดนิสเนี่ยผมมองว่าก็จะใกล้ๆเคียงกับตัวที่เขาเจอมานะครับไม่ได้ง่ายลงเลยครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นกำลังใจกันครับนี่คือ 3 ฟอร์มหลังครับของเสือคิมที่นำมาฝากกันเสือคิมแพ้น็อกอเล็กเซ่บาริโกวันลุมพินี47 ชนะน็อกซามานอาซูริวันลุมพินี34 แพ้น็อกคีริวโคมูทอฟวันลุมพินี 26 ครับคู่ต่อมานะครับสอนศึกน้อย FA Group ต่อย 132 ปอนด์กับเอซากุโอกาซาวาระครับน่าดูน่าชมครับสอนศึกน้อยอายุ 29 เอซากุอายุ 28 สอนศึกน้อยสูง 165 เอซากุสูง 171 ครับเอซากุก็ดูจะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างฟอร์มหลังสอนศึกน้อยชนะน็อกเงาพยัคฆ์แอสสันป่าตองชนะ TKO เพชรเขาวังสจเล็กเมืองนนท์ชนะน็อกสุวัฒน์เล็กนุปานบุรีครับส่วนเอซากุโอกาซาวาระนะครับก็ไฟล่าสุดแกแพ้ช่อฟ้านะครับในศึกวันลุมพินี 46 แต่ว่าไฟเปิดตัวที่หลายคนบอกว่าน่ากลัวจังเลยนะครับก็คือไฟที่เขาชนะน็อกยอดวิทยาเพชรชมพูนะครับใช้ความรวดเร็วนะคือแกเร็วจริงๆในศึกวันลุมพินี 30 นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูว่าไฟนี้จะเป็นอย่างไรครับกับสอนศึกน้อยครับสอนศึกน้อยก็ฟอร์มดีชนะรวดมาวันนี้เจอกับเอซากุครับที่ได้เปรียบรูปร่างก็รอลุ้นเป็นกำลังใจให้กันครับคู่ต่อมานะครับโทมัสวานนิตนัทเทนครับเจอกับทางปานมงคล CMA Academy 130 ปอนด์คือปานมงคลก็มีฟอร์มให้เห็นเขาต่อยในสายศึกจิตเมืองนนท์เนาะชนะลูกนิมิตแพ้เพชรหัวหินแพ้ชาญยุทธครับส่วนคู่ชกของเขาก็ต่อยในเมืองไทยมาเยอะเลยนะต่อยพวกศึกมวย3ยกอะไรเงี้ยก็ต่อยมาหลากหลายเลยนะครับมีฟอร์มให้ดูใน YouTube เยอะแยะเลยฟอร์มที่หลายคนติดตาหรือว่าคนได้เห็นเยอะที่สุดก็จะเป็นไฟที่เขาแพ้นอกน่ารักนั่นแหละครับก็ประมาณนี้ครับก็ search ชื่อเจอเลยนะครับสำหรับโทมัสวานนิสนัทเทนครับ130 ปอนด์ครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูครับนี่คือฟอร์มหลังที่นำมาฝากกันสูงกว่าเรานะครับสูง175อายุ23 ปีเราสูง170เนาะเขาสูง175ครับส่วนคู่มวยหญิงนะครับน้องจูเนียร์รุ่นอะตอมเวทเจอกับทางมาซามิมาชิดะนะครับคือถ้าเป็นคนเดียวกันในรูปนี้ก็เป็นมีดรีกีเป็นแชมป์นะครับแต่ว่าก็อายุเยอะแล้วอายุ33 ปีส่วนจูเนียร์ชนะรวดมา4ไฟต์ติดครับแม้ว่าฟอร์มหลังๆอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากแต่ว่าต้นเกมต้นน้ำแกก็ยังมีแรงฟิตให้ดูให้เห็นอยู่เสมอสำหรับจูเนียร์นะครับนี่คือฟอร์มการชกที่นำมาฝากกันครับเป็นสถิติการชกนะครับแฟนมวยรักใครชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยครับเจอกันคลิปต่อไปครับใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยครับ